นี้ทุกจุดที่ใจ เปลวไฟถูกจุดขึ้นมา เปลวไฟแห่งเทียนลุกไหม้ เปลวไฟแห่งการศึกษา
คว่ำ
ต่อสู้มายา
คว่ำสิ
เปลวไฟ ข้าตาคงไป
คว่ำลง ค่ะ
บางครั้งเทียนกระพริบริบรี
เสร็จแล้วค่ะ
เมื่อมีลมกระโชกโบกไกล บางครั้งเสียงแทบดับไป แทบไม่อาจต้านลมแรง ศักดิ์ศรี ที่เทียนส่องอยู่
คว่ำ
เชิดชูสักการะกัน แม้เป็นเทียนน้อยด้อยแสง แต่แขวนสตาเรื่องมอง เทียนหนึ่งถูกจุดที่นี่ เทียนนี้ถูกจุดลุกสวาย เทียนนี้ถูกจุดที่ใจ เปลวไฟถูกจุดขึ้นมา เปลวไฟแห่งเทียนลุกไหม้ เปลวไฟแห่งการศึกษา เปลวไฟต่อสู้มายา เปลวไฟข้าตาฟ้องไป บางครั้งเทียนต้านลมแรง ศักดิ์ศรีที่เทียนส่องอยู่ เชิดชูสักการะเป็น รวมกันสร้างพรุ่งนี้ของประชาที่สดใส ให้เป็นจริง ชีวิตเธอมีคุณค่ามวลประชาเขารออยู่ รอเธอเป็นผู้ก้าวไป ดังมวลไม้ที่งอกงามยามถึงกลาชูช่อใบ ไปเธอจงไปทั่วแดน อยากให้เธอเป็นเทียนเล่มน้อยที่ส่องแสงสู่หนทางมืดมน เทียนสว่างสวัยอยู่ในใจผู้คนกลาบจน นิรันดร จากวันนั้นเพื่อนฝันเคยร่วมกันขับขาน ร่วมจิตใจ สู่วันนี้พี่น้องร่วมฝ่าไปจากใจ